สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างจากต่างประเทศ กรุณากด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่
เสียงแบบนี้ ข้อความแบบนี้อะหรือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่เอาไม่เอา เบื่อแล้ว ขอมุกอื่นสิ
ข่าวด่วนค่ะ รัฐบาลให้เงินเยียวยาช่วยเหลือโควิดบ้านละ 100,000 บาททุกบ้าน ไม่ต้องลงทะเบียน
อ๋อ ข่าวปลอม โอ๊ย เบื่อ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  มีอะไรอีกไหม
หวัดดีจ้ะหยาด นี่กิฟเพื่อนหยาดเองนะ พอดีกิฟมีเรื่องด่วนจะขอยืมตังค์หยาด50,000ตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้โอนคืนให้นะ
กิฟแกไม่ได้โทรมายืมตังค์ฉันใช่ไหม
จะบ้าเหรอแก ฉันกินหนมอยู่เนี่ย จะเอาเวลาไหนโทรหาแก
ก็เงี้ยนะ มากันทุกรูปแบบ แต่ไม่ได้แอมหรอกจ้ะ รู้ทันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ จะได้ไม่ต้องโดนใครเขาหลอกเอาง่ายๆ เออกรึ